สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีคนมาแล้วครับ
ไม่เอาแล้วครับ
มีคนดูตั้ง16คน
ฝั่งนู้นก็อันนี้เอานึกว่าไลฟ์
16คน คนดู16คน ไอ้ผง มีคนดู33คน
กินได้ยัง
ตอกตอกอ้าวชอน
อ๋อคนเขากินไปหมดแล้ว
อ้าว
เฮ้ยมันเอาบิวตี้ออกเลยป่ะนี่มันบีบหน้าจนแบบ
เราเร็วไปเหรอ
มันเราจะเจอพวกผิวไปมันจะใช่ใช่ใช่
กดยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
มันปิดออกเลยนะมันแบบ
ตัวหน้าตัวบีบหน้า
เอฟเฟกต์
ไม่ใช่ไม่ใช่
หรืออร่อยอยู่แล้ว
อร่อยจัง
ช่างเถอะช่างเถอะช่างเถอะ
เนี่ย นี่อร่อย
เชี่ยจริงด้วย มึงมีต่อให้เล่นเอาไลฟ์ใช่ ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เราอยู่กันที่
มาจากที่
สวัสดีผู้ชมทั้ง179คน
จะบอกว่า สนุกมากแล้วก็ตอนนี้เรากำลังกินโอมากาเสะที่ศรีธันวา
เย้
อร่อยมาก
มื้อนี้ ภูเก็ตยินดีต้อนรับ คิดถึงเจนหนึ่งคิดถึงเหมือนกันครับ ต้า
อ้าวเฮ้ยทำไมอยู่ที่ตับเยอะเนี่ย
อ๋อเอา airtime น้อยเหรอ
airtime น้อยเกิน
อาร์ต ทำไมต้ากับอาร์ตนั่งด้วยกันอ่ะ
ไอ้ ตาอัด
ตาเอาเล็กดีกว่า
อ้าวแล้วทำไมคุณไปอยู่ท่ามกลางความสัมพันธ์นี้
แต่ว่าเนี่ย ฉันมาทำอะไรตรงนี้ อ้าวคงไม่สนใจ
ใหญ่เลยนะแบ่งกัน
มันจะแบบหวานทานง่าย
เขาบอกว่าเราเป็น shipper
เอาทานง่ายดีกว่า
ไรซ์ไวน์
ทานง่ายต้องตัวนู้นค่ะ
เหรอ โซจูอะไรอย่างเงี้ย
คงต่องมีจริงไหมคะ ไม่รู้ครับ ไม่รู้
ลองเฉย
มีคนดู 400 คน เอางี้ถ้าคนดูถึง 3,000 คน เราจะบอกความลับ ว่าวันนี้ไม่ได้ใส่ไหน
โอ้ยไปเรื่อยนะพี่นัทนะ
Tea or coffee not both
เป็นผงยูสุค่ะ ผิว
No พงต๋องวันนี้น็อตต๋อง
ภูเก็ตฝนตกไหมคะ ตกครับ
วันนี้น็อตต๋องเนาะ
น็อตต๋องได้
ต๋องวันนี้น็อตต๋อง
เฮ้ยในห้องพวกเรามีขวดกีฬากันนะ หรือว่า
ไม่น่านุ่มเหมือนกันนะ วิโดนตกปะเนี่ย พี่ต๋องน่ารักมากเลย ไม่จริงหรอก
ขอบคุณครับ
แต่ปัญหาคือตอนเขามา
อ่ะไปตองอาร์ตหน่อย
ฝั่งนู้นบ้าง ทุกคนอยู่นี่
ฟังพี่เขาก่อนฟังพี่เขาก่อน จ๋า
นี่
กำลังจะมาเซตใหม่
และที่เรากำลัง
ได้ ทำไม เดี๋ยวนี้ไม่โพสต์โสดเลยพี่ต๋อง แปลกๆนะ
เฮ้ยให้กินให้กินโชว์กินโชว์กินโชว์
นี่แน่
อ๋อ
นี่แน่
เขาจะบรรยายกันไหม
ให้ป้อนป้อนป้อน
เอาละ เฮ้ย อร่อย
เป็นฮอกไกโด scallop ครับผม
ฮอกไกโด scallop
ใช่ครับแล้วก็ปัดหัวส้มยูสุ
ฮอกไกโด scallop
แล้วก็ grill มา
ไป ฮอกไกโด scallop
อิตาดากิมัส
อยากจะชวนด้วยแต่ว่ากินหมดไปแล้วอ่ะ
โซนโซน
อร่อย อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อย
เฮ้ยไม่กินนะ
ขอกินหนึ่งชิ้นนึงได้ไหมกินหมดไปแล้วชิ้นหนึ่ง
โอ้เดินกลับไปโต๊ะเลยไปเดินกลับไปเก้าอี้
เขาให้เรากินแค่ชิ้นเดียวเองเลยอยากกินอีกชิ้นหนึ่งได้ปะ อ๋อจับบี้จับบี้ พี่จอมเมายังคะ
ไม่อยากเกินเลย
ไม่เคยนะ
เฮ้ยอร่อย
อร่อยมาก พี่จอมหม่ำๆนะคะ
มัมน้ำผมมัมมัมน้ำผมมัมมัมเฮ้ยอร่อย
พี่เจเจ
สวัสดีค่ะ ผมด้วยกันไหมคะ
ใน TikTok
ของพี่น็อตนะ
แต่น็อตแบตจะหมดแล้วแหละแล้วแป๊บเดียว
พี่น็อต ไม่หลอกเกิน
Hi from Philippines สวัสดีครับ Hello พี่น็อตอินโด
ข้าวมันยังอ่ะ
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำปลาครับที่เราได้ทานกันวันนี้นะครับ
โอ้ยขอไปตั้งใจฟังก่อน
ไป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  ดูพี่เขาหน่อย
ครับผมตัวแรกนะครับ วันนี้เราจะเป็น คันปาจินะครับ หรือว่าปลาทูหางเหลืองนะครับตัวนี้นะครับถัดมาแล้วก็จะเป็นชิมาอาจิหรือว่าปลาทูหางเขียว ปลาตัวนี้ครับเนื้อเขาจะกรอบแล้วก็จะมีความเด้งเพราะว่าเขาว่ายน้ำเร็วมากแบบนี้และปลาตัวนี้เป็นปลาตาเดียวหรือว่าญี่ปุ่นเรียกว่าฮิราเมะปลาตัวนี้ใช่ แล้วก็ถัดมาก็เป็น bluefin tuna นะครับจะมี3ตัวที่เราจะได้ทานกันวันนี้ก็คืออากามิชูโทโร่แล้วก็โอโทโร่
อากามิ อากามิ my favorite
แซลมอนเนาะ
เนี่ยปลาหมอข้างน้ำมาเลยครับ
ไม่เม
เขาก็ตบมุกเรา
พี่ต้องถามหาปลาหมอคางดำแล้วนะครับ
เขาตบมุกด้วยเขาตบมุกด้วยเขาเก่งมาก
ส่วนภาพที่เรา
พี่ป๋องอยากกินปลาหมอคางดำ
วันนี้นะครับจะเป็น
พี่นัทจิ้มแก้มให้แสนให้แสนหนึ่ง
สาหกิจชุมชนของจังหวัดพัทลุงแล้วเอามา mix ให้เหมือนข้าวญี่ปุ่นเลยตีใส่น้ำส้ม
เห็นไหม
มันไม่มีที่ไหนครับมีที่นี่ครับที่แรก
ไหนให้ตังค์เรายัง
ความกรอบแล้วก็ความ
เขาบอกว่าเป็น
จิ้มแก้มให้
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ครับขอบคุณครับ ขอโทษแทนเพื่อนด้วยครับ
อ้าว นี่พี่ชื่ออะไรครับ สัมภาษณ์
บิวตี้ค่ะ
พี่บิวตี้จะอยู่กับเราวันนี้ทั้งคืน
ใช่
ขอบคุณมากเลยครับ
จะมอม
เป็นสายเติมพี่บิวตี้เป็นสายเติม
น้องเลยเดี๋ยวผมจะคนดูแลน้องเอง
ไอพงไอพงหรือไอพงนี่ไอพง
พี่อยากลองกินเหล้าสาเกไหม
ภาษาเกเหรอ
ใช่
อร่อยนะคะ
ลอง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 
วันนี้ อ่ะพี่ต๋องน่าจะชอบ
จะมีอีกตัวหนึ่งดื่มง่ายกว่านี้
พี่พงษ์ พี่พงษ์
ตัวอ๋อตัวนี้ไม่ได้ง่ายใช่
ผม
ตัวนี้
ไหมครับ
ไปอ่ะ
ก็ง่ายค่ะเพราะมันเป็นพรีเมียมสาเก
วิจับมือกันเหรอ
อันนี้อะไรสาเกเหรอ
ล้างหมอแล้วอ่ะไปได้บ้าง
คงเมาแน่
พง
คอมเมนต์บอก
เหรอไม่เมาไม่เคยเมา
ไอพง พง
ครับ ใช่
สาเก
เอาดิต้ากำลังกินเลยอ่ะ
แบตจะหมดแล้ว
เอ้ย
จริงๆ
งั้นมีอะไรจะบอกทุกคนที่บอกเลย
คุณหนูแทนคุณ
โดเนทมาเยอะๆครับผมโดเนท
มันมีโดเนทด้วยเหรอ
อะไรนะโด
ไม่รู้ไม่ได้มั้งไม่มี
เนี่ยโดเนทขึ้นมา 3,000เมื่อกี้
Where is the other นะครับนี่ไงนั่งกันอยู่ตรงนี้
เอาเหล้ากูหมดแล้วมั้งเนี่ย
That is all we have แล้ว พรุ่งนี้ทำคอนเทนต์เหรอมีแบบสำรองไหมครับพี่น็อตไม่มีเลยมันแบบมันไม่มี
ที่เหลือเขาไม่สะดวก ถามว่าคนอื่นไปไหนกันคนอื่นก็ไม่ว่างบ้างติดงาน
เรามีเท่านี้ใช่คนอื่นเช็คคิวยากมากเลยแค่นี้ยังยากเลยอุ้ย
แต่ว่าเราชวนทุกคนแล้ว
ทำไมอยู่ดีมี ชวนหมดแล้ว
ขวดใหม่
จริงๆพี่ไมค์ก็จะมาร่วมกับเราเนอะ
ติดงาน
แต่ว่าพี่ไมค์ติดงาน เว้ยขอถ่ายอยากถ่ายรูปปลาให้หน่อยดิ
ไปดิ
มีไหมคะ
ขอถ่ายด้วย
เล่นน้ำเยอะไหมนี่มือเปียกเลยมือยังเหี่ยวอยู่เลยเพิ่งขึ้นจากน้ำเมื่อกี้เลย ถ้าเห็นใน story ต้าเพิ่งลง story ไป
แต่คนส่วนมากเขาชอบกินอะไรกัน
สาเกนี่แหละค่ะ
ตัวนี้เลย
จ๋าว่าไงจ๊ะ
ใช่ค่ะตัวนี้จะขายดีแล้วก็ถ้าเป็นคนแก่ก็จะเป็นตัว
หืม
สาเก พรีเมียมเหมือน
คงเมาคน200อะไรวะเนี่ย
อ๋อแต่คนน่าจะโดน2,000น่ะวันมาทุกวัน
นี่
มันเป็นอะไรที่ต้องกินคู่กับพวก
อุ้ยนี่กดอะไรเอ้ยทำยังไงอะ
ตามสไตล์
ฝากพี่น็อตดูแลพี่พงษ์ด้วยแน่ใจเหรอ
อะไรเท่าไหร่
พงษ์ยังดื่มไม่หยุดเลยนะ ถ่ายให้ด้วยสิแท็กมา
ถ่ายแล้วเดี๋ยวแท็กไป
นี่เราอยู่กับพงษ์นะครับไอพงษ์
ไอ้ผมบอกว่าไงนะลำขนาด
ล้ำขนาดนะ
ลำลำลำเปิ้ลอุบลำบ่ได้อ่ะ
ลำบัดเอาเอ้ย
อู้ได้อู้ได้อู้อย่างก็ได้
ลำ
แปลให้หน่อยได้ไหมครับเนี่ยชาวเหนือคุยกันอะไรวะเนี่ย
พี่น็อตแล้วพี่น็อตไปนั่งตรงกลางระหว่างเขาสองคน
ใช่
เรียนรู้ไว้เรียนรู้ไว้ภาษาเหนือเรียนรู้ไว้
เรา ฉันมาทำอะไรที่นี่
ก็นั่งได้ใครนั่งก็ได้เขาก็บอกดีเป็นนิบน็อกตอง
ไปนั่งกับโปไปนั่งกับ
ไม่ตอบน็อต
ต้าดีกว่า
ของน้อง
จ๋า
ทุกคนมาพูดคำหยาบกับตอง ทุกคนมาพูดกับจับคำหยาบกับตองเมื่อกี้
ว่า เฮ้ยพี่เปิดรูปเซ็กซี่สิเรามีรูปเซ็กซี่เยอะมากทีมนี้เอ้ยจริงเหรอ
ให้ดูเป็นแบบพึบๆนะพึบๆพึบๆพึบๆแต่ทุกคนต้องห้ามแคป
จ๋า ไม่เอาให้คนดูถึง 1,000 ก่อนเลยเดี๋ยวจะให้ดูรูปลับ
ทุกคนต้องห้ามแคปนะ
จะให้ดูรูปลับถ้าเกิดว่าคนดูถึง 1,000
ห้ามแคปนะ
ไม่เอาไม่เอามันคนดูน้อย
หนึ่ง
ไม่เอาคนดูน้อยไป
สอง
คือถ้าเกิดว่าโทรศัพท์พี่ต๋องหายนี่คือรูปหลุดเต็มเลยนะ
ไม่แล้วพี่ไม่ได้อยากถ่ายนะทุกคนเรียกว่าพี่ต๋องถ่ายให้หน่อย
Can you speak English พี่ต๋องครับ
No, I can't because English is very hard for me.
No, I can't.
We are on the
Yeah, English เป็น English.
vacations with my
Yeah, I
friends.
can we talk like British accent?
British accent.
Yeah. Can I have water?
Where
Water?
city?
Like that?
Liverpool or Cockney,
Oh, I like oh, Manchester.
Manchester. I cannot talk like Manchester.
Yeah. Oh.
Now we are on the vacation with my friends at the Phuket Sipanwa.
Oh, the
So that is very very famous in Thailand.
best place. Yeah.
It also in Phuket.
Yeah. If you have a chance, maybe you can maybe been here. Really nice place.
It's really nice. We have a very it's the best cinematic meal.
Yep. Really view. The view is
Yeah, and the service is very good, very nice.
oh, yep. And food.
And food also, food also.
Yep, food. Like today we have a omakase, like
Yeah, and now we are eating the omakase course.
Japanese food.
Omakase course is just like a premium
Yep. Japanese.
Japanese food. It's very very nice too.
Very nice.
โอเคครับ ภาษาอังกฤษเราได้แค่นี้แหละ
โอเค
พอเริ่มมึนละ เริ่มมึนตอนนี้มึน
เราจะไปทางภาษาอื่นไหมครับ
เช่นภาษาเหนือเป็นต้นนะครับ
ภาษาเหนือเจ้านี่
ภาษาเหนือนะครับ ตอนนี้ก็เฮาก็อยู่กันที่ภูเก็ตเนาะ
อ๋อเด็กภูเก็ต
ภูเก็ตเฮา
ภูเก็ต
กลับมากินโอมากาเสะกันเนาะ
โอมากาเสะอร่อยมากอร่อยมากพูดยังไง
ยังล้ำ ล้ำขนาด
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 ไหนขอภาษาเหนือพูดว่าอร่อยมาก
อร่อยมาก
เกาหัวเลย
ล้ำล้ำล้ำ
ลำขนาด
ก็ล้ำ
ลำ
ล้ำ
ลำขนาด
ล้ำ
ล้ำ ล้ำหรือลำ
ล้ำ
ล้ำ ล้ำ อะไรนะ
ล้ำ
ลำ
ล้ำ
ลอลิงสระอำ
ยังไม่ถูกอีกเหรอ
ล้ำ
ลำ
อืม
ลำ
ล้ำ
ลำ
ล้ำ
ลำ แล้วมันไม่เหมือนกันตรงไหนวะที่กูกับมึงพูดเนี่ย ลำ
ล้ำ
ล้ำ
ลอลิงสระอำ
ก็รอลิงสระอำก็ลำไง
อะไรใช่ไงลำขนาดไง
ล้ำ
ลำเฉยๆไม่ใช่ล้ำ
เอ้ยเมื่อกี้ได้เมื่อกี้ได้
มันต้องมีอึมนิดนึงเหรอล้ำ
ล้ำ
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 เยอะไปล้ำ
ล้ำ
ได้อันนี้ได้
ไหนพี่ต๋องพูดได้เปล่า
เออยากจังอ่ะ
เออ พูดไม่ค่อยได้นะ ไม่ใช่คนเหนือดิ
ใช่
ใช่
อ่ะส่งไปให้ทางนู้นไลฟ์หน่อยสิเกียรคุยอะไร
<laughs> น็อตบอกว่าขี้เกียจคุยแล้วให้ถึงช่วยอะไรหน่อย
ขอกินคำนี้ก่อน
น้องต้าพูดภาษาอังกฤษหน่อยเร็ว
Hey guys อันนี้วางวางวางอ่ะ
แอบ
พี่หน่อยพิมพ์ดู
What's up? What's up? Where is the job? My job is right there.
Stop is over there. Stop is a bit drunk นะ Stop is a bit drunk right now because
คิดถึง ต้า
ฮะ
here
น้องต้าของพี่ สวัสดีครับ
drink at the afternoon.
แล้วมัน ตลอดเลยไอ้
Yeah.
ก็เอาไปก่อนแล้วว่า
ครับโอเค
ไม่พี่มันกินก่อน พี่มันไม่รอแล้วก็แบบอร่อยไม่รู้ให้เพื่อนรู้เรื่องไงให้
What with the push up? Oh, that's
เพื่อนแบบเนี่ยกำลัง
because I was going to take picture, so I
ถ่ายอยู่เนี่ย
need a little pump.
รอชนกัน อ่ะ
Oops.
เออรู้เรื่องมา
Oops. Okay, one, two, come on.
อันนี้ไม่กินเหรอ ไม่กินของนะ ไม่กินเหรอ
อ่ะพี่ต๋องกินกินแล้วรีวิวเลย
เข้าใจกูยัง
นะคำนี้คำนี้
เข้าใจกูยัง
One, two, three.
It tastes like fish.
เอา โอ้เก่งจังรู้ได้ไง
But it's not so fishy, right?
It's
You know? It's not fishy, but it's fish.
Tuna.
No, it's not tuna. มันเป็นปลาที่แบบว่า
อ๋อ เมื่อกี้มันคือปลาอะไรอะครับ
ปลาตัวแรก
ปลาคามิจิ คามิจิ fish
คันมิจิ
คันมิจิ fish คันบันจิ fish
คันมันจิ รู้นะรู้นะอะไร อยากเกาพี่ดิ น็อต ตอนนี้พี่รถ ตอนนี้พี่รถมาสกิดใหญ่เลยนะ
ผมแค่พูดชื่อปลาผิดนะพี่
คันมันจิ
คัน
พี่เขายิ้มเลย พี่เขาขำแบบ
น่านใช่ไหมพี่คิดอะไร
น่ะพี่ก็คิดใช่ไหมล่ะ
น่าน
ส่งไปให้ทางน้องบ้างดิให้
ส่งไปให้
จ๊อบ
จ๊อบเจเจจ๊อบเจเจ
มาได้สามคนเลยสามคนเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยอดไลฟ์นี้นี่หันกี่คนนะ
เขาดูแล้วเขาดูแล้วปะ
ดู
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เขาบอกว่าอ๋อเปลี่ยนไปฝั่งนู้นได้เลยครับ
ไปนั่งดูได้เลยเหรอ นี่เรามาทำอะไรไม่รู้นะครับ
วันนี้เรา
เหมือนทริปปุบปับ
ปรับรักชอบ
งั้นบอกว่า เวลาเราชุบฉับ ทุกอย่างเป็นเวลา
จริง
เสร็จ
จริง
ทุกอย่างต้องรัว
รัวเลย
ทุกอย่างต้องเป็นระบบ ตอนเย็นกินข้าว happy
ทำทุกอย่างแบบฉับไว
happy
แต่happy happy ไหมครับที่มาที่นี่
อร่อย happy มาก
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ตอนนี้ผมมีความอยู่ศรีพันวาครับตอนนี้
ใช่ครับ
แหมอยากให้เห็นวิวตอนเย็น
จริง
ใช่ไหมโอ้โห sunset สุดยอด
ในกล้องก็สวยแล้วนะ ตาเนื้อนี่คือแบบ
เมื่อกี้มีอะไร double rainbow ใช่ปะ
มี double rainbow พร้อมกันด้วย
สองอันซ้อนกันสวย
สุดยอด จับยังไหวอยู่
ไหวอยู่
ชิว
ก็ยังไม่เมา
ก็คือยังของ อยู่
พี่บอกเด่น
สวัสดีครับทุกคน เมื่อคืน4 Minutes สนุกไหม
เชียร์มันเยอะมาก
นี่งงอะดิงงเจ็ดแล้วนี่งงว่าตอนนี้
งงอะดิ เราก็งงเหมือนกัน
ตอน8จะไปยังไงต่อคะหมอ
เด่นฝัน
อะไรนะ
หมอเด่นฝัน
หมอเด่นฝัน
ใช่
คือ ทุกอย่างมันเป็นไปได้
อุ้ย
ทุกอย่างเป็นไปได้
อุ้ย
แต่ว่าคือผมก็เห็นแล้วว่าตอน
คุณตามไปเลยเนี่ย
ตอนนี้แต่ละคนก็ยังงงกันอยู่นะ
งง
ว่าคือสรุปว่าเนื้อเรื่องมันเป็น
ยังไงนะ
ใน way ไหน หรือว่าตอนที่ 8 อาจจะมี
สรุปว่าทำไหนจริงไม่จริงนะ
ผักไปได้อีก
ใช่
เกิดขึ้นได้ทุกอย่าง
เอารูปกับพี่ได้เดี๋ยวพี่ส่งให้
สรุปทุกคนตุยหมด
ไอ้นี่ไอ้ เดี๋ยว spoil อีกไม่ได้อีกคน
ไม่จริง ๆ แล้วตื่นมาซีนสุดท้าย end credit อ่ะจะเป็นขึ้นมาแล้วเป็นหน้าพี่ปอนตื่นขึ้นมา
ปุ๊บบอก
แบบ
ตายแล้ว
คิดถึงพี่ปอน แบตหมดหรือยัง
ไม่โทรศัพท์
แบตจะหมดหรือยัง
ที่มาอากิครับ
10 กว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องใช้หรอกมั้งพี่น็อตเหลือตั้ง22
ชิมาอาจิปกติแล้วปลาตัวนี้กลิ่นแรงมากเลยนะ
ว้าวชิมาอาจิ
ปกติปลาชิมาอาจิจะมีกลิ่นแรงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่นี่ไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่นใช่ไหมผมใส่
ชิมาจิครับ
โอเค
ผิวของเลมอนไปตัดไป
ขออนุญาตนะ
แรงมากเลยกลิ่นแบบกลิ่นแรงๆกลิ่นแบบ
ขออนุญาต
เดี๋ยวส่งให้ใหม่
ปึ๊บชิมาจิครับกินไปแล้ว
อร่อยมาก
ผมขอข้าวขาวได้ไหม
จ๊อบ
อะไร
ไปยังเอ๊ะไปไหนนะ
เออเราขอบอกเขาเอาเป็นข้าวขาวได้
คำนี้ไปลุยชน
เออข้าวขาวมันแข็ง
ข้าวขาวเนี่ยเขาจะกรอบ
ขาวหมดเลย
ได้ไม่
ข่าวด้วยก็ได้ เปลี่ยนบ้างลองดู
มีความใกล้เคียง
เปลี่ยนหมดเลยนะ
ฉันชอบคนมีแว่นตาเลยว่ามันทำไมไม่ใส่
เอ้ยเปลี่ยนเป็นข้าวขาวทุกคนนะครับ
ได้
โอ้โห ไม่อยากใส่เดี๋ยวสายตาเสีย
ไม่เป็นไรไม่ใส่เสียอยู่แล้ว
เอ้า
ผมว่าคุณต้องบ่นคำนี้
แรงมากแม่แรงมากแม่ Hi you so handsome oh thank you อืม
มันกลิ่นเหมือนในเนี้ยหมกขาวนิดนึง
G O N G
ไป
อ่ะเอาวนกลับมา
น็อตเริ่มโมโหแล้ว
กลับมาแล้วเหรอ
ทุกคนน็อตเริ่มโมโหแล้วโมโหว่าเนี่ยทุกคนไม่มีใครถามหาน็อตเลย
อ่ะอะไรวะเนี่ยเอากลับมาทำไมเนี่ยฝากส่งไปหน่อย
ส่งไปอยู่กับน็อต
วันเกิดใครเหรอคะ ไม่ใช่ เอ้ยวันเกิดใครบ้าง
จะบอกว่าน็อตน่ารักมากทริปเนี้ยเกิดขึ้นได้เพราะน็อตเพราะว่าน็อตอะชวนทุกคนตอนน็อตก็เป็นคนดิวทุกอย่างให้หมดเลยนะครับขอบคุณมากครับหัวหน้าทัวร์
กว่าจะลากทุกคนมาได้จริง ๆ มันยากมากเลยนะ แบบทุกคนแบบ อันนี้คือเราจองตั้งแต่ต้นปีเนาะต้นปีเลยนะต้นปีมั้ง
ต้นมีนาเมษา
ตั้งแต่แบบเออกว่าคือจองล่วงหน้านานมาก
ที่ไปเบอร์ลินแล้วไปฮอลแลนด์ใช่ป่ะแล้วไปอัมสเตอร์ดัม
นอนจองนานมาก
ตอนนี้มีคนดูกี่คนแล้วอ่ะ
700
อ๋ออันนี้ไม่ใช่
จะมีถึง1,000คนไหม
ฉันชอบคนที่มีแว่นตาใครวะ
เนี่ยเหรอ
อาร์ช
อ๋อ
เอาไอ้อาร์ช
ไม่ใส่แว่นนะเดี๋ยวส่งไปเรื่อยๆเนาะ
พี่บ้าสจะตามไปไหมคะเราจะกลับแล้วดิ
บาสไปงานวันไหนวันนี้หรือ
วันนี้มีงาน
อ๋อวันนี้บาสไปงานอยู่นะ ตอนนี้ปะ
เราไลน์หาแล้วว่า <coughs> ไปงานสู้ๆนะ
รักแกงนี้ทุกคนจ้า ขอบคุณครับเป็นการรวมตัวที่ยากมากเลยนะ กว่าจะรวมได้
ไอวีซ่ามันประเทศอะไร
ขอ how to trip ไม่ล่มโอ้โห ก็ล่มไปหนึ่งนะหายไปหนึ่งคนอยู่นะ
ไม่แต่เขาทำงาน
เขาทำงานติดงาน
เป็นเราเราก็เลิกงานก่อน
ไม่คือติดงานแบบในวีคสุดท้ายด้วยนะแบบ
ซึ่งพี่บอกไปเถอะไม่ต้องแบบไม่ต้องซีเรียสมีงานทำงาน
แต่ว่าตอนนี้ก็ร้องไห้
เดี๋ยวเราค่อยหาทริปใหม่ด้วยกัน
ได้ บาสไปด้วยความม่วนน่าดูคือบาสตอนแรกตกลงกันไปแล้วนะว่าเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปที่สระว่ายน้ำกันสักพักเอ้าบาส ไม่มาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแท็กบาสไป
มันก็คัดเกรดคน คัดเกรดคนไปด้วย
Not please come to Italy.
โอเค one day one day.
I hope so.
Hope so. Hope so.
Right. จ้าง
พี่พงษ์คือ introvert พงษ์กำลังอร่อยกับ ลำขนาดอยู่ พงษ์กำลังลำขนาดอยู่
เอาพงมาด้วยเหรอ อ้าว
ตัดต่อรูปพี่บาส
พงมาด้วยเหรอ
เอาพงมาด้วยเหรอเนี่ย
อ้าวพงมาด้วยเหรอ โอ้พงมาด้วยเหรอเนี่ยตกใจเลย
ตกใจอะไรคุณน่าจะรู้ดีนะ
อ้าว
พิรามิด
ปลาตาเดียวครับ
อ่ะต่อไปปลาตาเดียวมา เวลากินต้องทำตาเดียวไปด้วยพี่ตองนะ เอามากินพร้อมกัน พงตองแล้วพี่ตอง พี่ตองพงมา กินพร้อมกัน
มา
เมนูนี้คือปลา
คุยกับหมอ
อ๋อพงคุยกับหมออยู่แป๊บนึง
หมอไหน
หมอไหนเฮ้ยพี่ตองโมโหแล้วนะ
ไม่ได้มาโมโหถามเฉยๆหมอไหน
อ๋อ พี่พงช่วงนี้ออร่าพระเอกมากเลย เจ็บพงคุยกับหมออยู่
หมอไหนอ่ะ
Hi from Vietnam Hello.
หมอกายภาพเหรอ กินแล้วนะไม่รอนะ
กินแล้วนะไม่เอากินด้วยดิ อันนี้คือปลาตาเดียวเวลากินต้องทำตา
มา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 
นี่
เครียดอะไรไม่รู้
อันนี้คือปลาตาเดียวต้องทำตาเดียวด้วยเร็วตาเดียวทำตาเดียวดิพง
เป็นแล้วก็นี่ไงตาเดียวแม่ตาเดียวแม่
อืม
ทำไมอ่ะ
อร่อย
ไหมคะ
ขอบคุณครับ
อร่อย
แล้วพี่เขามอมเก่งมาก
พี่เขาต้มเก่ง
ครึ่งแก้วก็เติมแล้ว
ไม่ได้บอกน้องหรอ น้องบอกพี่เขามอมเก่งมากเลยนะ
มือชงอันดับหนึ่งเหรอครับ โอ้โห แล้วก็คือเขาชงให้ผมตลอดเลย
ได้เลย
ข้อคัดออก
วาซาบิ
แต่อย่างก็
วาซาบิโคตรน่าเลย
โอซาบิเนาะอันนี้
นักขนาด
เผ็ดเผ็ดนะ
มันขอไม่ได้ใส่นักแต่เป็นวาซาบิแต่มันจะแบบอย่างนี้แหละ
อ๋อมันจะพุ่งไปเหรอ
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ใส่เขาใส่วาซาบิหน้า
บอกเขาไม่ได้ใส่นักแต่เป็นวาซาบิแต่มันจะกินแห้งหน่อย
มันแห้ง
เหมือนกับของลาดอ่ะ เหมือนกับของลาดใส่อ่ะ
เขา เขาไม่ได้เขาบี้ใส่ตรงหัวแล้วเดี๋ยวนะเมื่อกี้
บดใจบดใจ
เออไม่ได้พอ
โอ้ลำขนาด อยากคุยด้วย
อันนี้ไม่ได้เลย
เจ้าเจ้า เว้ยเวลาพูดเหนือเราน่ารักกันมากมา
พูดหรือว่า
เราพูดเหนือกันเถอะ รู้เรื่องอยู่
แล้วเป็นคนรอบข้างเหนือ
รู้เรื่องอยู่สองคน อู้กำเมืองนะ เราควรขยับมานั่งข้างหน้าใช่ เราต้องเปลี่ยนที่หรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เนาะต่อไง เอา
อย่า เดี๋ยวโดนต่อย
ใครต่อยใครมันจะกล้าต่อยน้องพี่
เรื่องมันต้องมีอะไรผสมนิดนึงหวานๆอ่ะ ถ้าเป็นสไตล์ของผู้หญิงก็ชอบกินกันนะ
มันจะชอบแบบ
ไม่เราวันนี้เราจะไปไม่ถึง 3,000 คนหรอกพี่ต๋อง
กี่คนละ
700
ทุกคนไปเรียกเพื่อนมาน็อตว่าถ้าเกิด 1,000 จะโชว์ภาพลับของน็อต
เว้ย
ชินาบอกว่าพี่ต๋องถ่ายให้หน่อย แล้วน็อตก็ทำให้ทุกคน
หรือว่า
แตกตื่น
เขาไม่รู้กันเพราะเราไลฟ์โดย
โดย
กระทันหัน เฮ้ยแบตจะหมดแล้ว
เฮ้ยประเด็นคือเรา
แบตจะหมดแล้ว ไปดีกว่า อ๋อ TikTok ไม่เตือนทริปนี้ใครถ่ายรูปเยอะสุดเยอะมาก
ทุกคนถ่ายเยอะมาก
เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปกันที่สระว่ายน้ำจนมือเปื่อยเลย ถ่ายตั้งแต่ก่อนพระอาทิตย์ตกจนพระอาทิตย์หายไปแล้ว
ทุกคนอย่าลืมไปให้กำลังใจเพื่อนๆเราที่
ไปงานแจ้งวันที่9ไหม
M Choice
โอเค
ตอนนี้ทุกคนมี เจสไบเบิลบาร์แล้วก็เจเจฟูไอไปงานที่ M Choice วันนี้นะครับน่าเป็นตัวแทนของแก๊งยังไงก็ฝากทุกคนให้กำลังใจทุกคนที่ไปงานวันนี้ด้วยนะ
รวมตัวกันแบบนี้บ่อยๆนะ โอเคครับนี่ขนาดจองตั้งแต่ต้นปีนะ จองต้นปีได้ไปปลายปี
ครับ
พี่จ๊อบพลาดได้ไงจ๊อบอยู่ตรงโน้น
เอาให้จ๊อบหน่อยให้จ๊อบหน่อยจ๊อบคุณถามหาแล้ว
เราจะปิดไลฟ์แล้วจ๊อบฝากล่ำลา
ก็สำหรับวันนี้นะครับ คนที่ X ว่าแบบว่าเฮ้ยแก๊งนู้นแบบเบาๆหน่อย ว่าอิจฉาเนี่ยก็
เสียใจด้วย
ทำงานก็กินเผื่อ
เสียใจด้วยแต่ว่าเดี๋ยวก็
enjoy เผื่อเราจะเก็บ moment ไว้ แล้วก็เดี๋ยวตอน
เดี๋ยว
ลูก ก็จะ
เดี๋ยวพวกเราจะเอาคลิปวิดีโอที่เราถ่ายตอนเรากินไปฝากแล้วกัน
ตัดต่อให้คุณเขาแบบยืนข้างๆ
ใช่ เดี๋ยวจะเอารูปบาร์จะใส่ไว้มุมขวาล่างตั้งทุกคลิป
บอกว่าเหมือนมาด้วย
เหมือนมาด้วยกัน
enjoy เมื่อวานก็คอหานะเขาบอกว่าเอ้ยแบบ โอ้ ดูพวกคุณมีความสุขจังเลยนะโทรมา น้อยใจแหละมาเวเหงามาเวเหงา
เทไงเทไว้กลางทาง
คิดถึงทุกคนนะครับ
จริง
ดูแลสุขภาพดู
คิดถึงทุกคนมาก
ไม่ต้องซื้อไก่ทอดมาฝากแล้วนะ
เอาแค่หนังไก่ก็
พอเนี่ยตัวเองยุ่งมากเลยนะ ล่าสุดมีคนถามว่าเฮ้ยเดี๋ยวซื้อไก่ทอดมาให้อยากกินกับอะไรเปล่าบอกว่าปลาร้าบอง
ปลาร้าบอง
ปลาร้าบอง
ปลาร้าบองไปจ๊อบ
มาแล้วมาแล้ว
ไป last shot ไป
มา
ก่อนปิดไลฟ์
มาปิดไลฟ์
Let's go. Yes. ไม่ได้ถ่ายด้วย ไม่ได้ถ่ายตอนกินด้วย พี่เจ
บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย
ทำไงนะ
บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเราส่งไปให้เจ้าของเขาเป็นคนปิดคลิป
จิ้มแก้ม
จิ้มแก้มโอนมาด้วยนะ5,000ส่งเป็นกิฟต์มาส่งเป็นกิฟต์
ใช่ คนละ2,500
คนละ2,500
โอเค
โอเคเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวก็ให้พี่น็อตมาทำให้หน่อย
เออใช่
หยอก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  อ่ะส่งกลับครับ
กลับมาที่เราอีกแล้วอะทำไงดี
โอเคครับตอนนี้พงเป็นไงบ้าง
พี่พงไปต่อยมวยมา
หน่อยไหมตาล
ตาลเป็น เป็นต้า sister นะแล้วก็
ตาลเป็นตากล้องให้กับพวกเรา
น่าสงสารมากเพราะว่าต้องอยู่กับเด็กนรกทั้ง 7-8 คน
ซึ่ง ไม่ใช่เรา
สงสารตามากสุด
ไม่เป็นไรถ้าตาลสามารถเลี้ยงตามาได้อะ
ก็
ถืออ๋อก็สามารถ
ใครเลี้ยง
ทุกคนได้
ใครเลี้ยงใคร
อ๋อ ตาดูแลตาล
ใช่ตาเป็นเด็กสุดท้องแต่ว่าพ่อแม่ฝากฝังตาให้เลี้ยง
งั้นมีคนบอกว่าพี่ตาลสู้ๆค่ะ ขอกำลังใจให้ตาลพี่ตาลเป็นคนดูแลเดี๋ยวพี่ๆดื้อ
ทุกคนไม่ต้องห่วง
ตาล so pretty
เราดูแลตาลอยู่
พี่ตาลเป็นคนดูแลตาล so pretty
ตาลถามว่าดูแลตอนไหนครับ
พี่ตาลสู้ๆตา sister Why is พี่ตาล alone at the end พี่ตาลกำลังเป็นenjoy eating อยู่ครับ
Introvert girl
เป็นกำลังใจให้พี่ตาลนะคะสู้ๆค่ะ
สงสารตาล อะไรเพิ่มไหม
ขอบอกว่ารูปตาลแซ่บมากนะ
ซินเจ้า
เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปกันที่สระว่ายน้ำมา ฝาก
หน้าโค้ช
อ๋อ รูปตาลสวยมากรูปตาลสวยมาก
บอกว่าตาลโพสที่ให้เก่งกว่านี้
โพสเก่งโพสเก่ง
ถ้าพวกเราโพสขนาดนี้แล้วตาลต้องห้ามแพ้
ใช่ตาลสู้
ตาลสู้ตาลต้องสู้
เป็นกำลังใจให้พี่ตาลนะคะสู้ๆฮัลโหลค่ะ พี่ตอนหน้าเด็กมากคิดว่า25
เราล่ะเราล่ะ
จริงๆ23นะครับ
เราพี่ล่ะ
เราสองคนอายุอยู่ที่ประมาณ22กับ23เท่านั้น
ใช่เราเท่าไหร่นะ
23
พี่22
22ใกล้ๆกันนะ พี่ต่อน่ารักมากค่ะ
ขอบคุณครับ
หลังทริปนี้ทุกคนจะมีรูปเยอะขนาดไหนเยอะมาก
ไม่ถ่ายไปเยอะมากแต่ลงอาจจะไม่เท่าไหร่
รูปเยอะมากเมื่อกี้ถ่ายกันเป็นชั่วโมงเมื่อกี้ถ่ายจนแบตหมดเลย เหลืออีกแป๊บนึงจะไปแล้วนะครับ
พี่พงษ์วันนี้ทุกคนหน่อย
มาทักทายพงหน่อย
พี่พงษ์วันนี้พี่พงษ์เจ็บไหล่ไปตกมวยมา
ก็เลยเราไป
เจ็บไหล่หน่อยๆก็เลยไม่ค่อยอยากคุยกับใคร หน่อยไง บอกหาเจ็บหรือยัง หาเจ็บหรือยัง
เดี๋ยว
ผูกจะไปหาหมอแม่นก็
พูดบอกว่าก็เล่นดนตรี
บ่ใช่จะไปหาหมอแล้วมันก็
เป็นเขาฮือท่าไปได้ฮือท่าเป็นบัน สอง
หายไวครับ
หายไวเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเร็วๆพิมพ์มา
โอ้โห
พิมพ์มาเร็ว donate ด้วย donate ด้วยเดี๋ยวคุณน็อตก็จะแบ่งผม
เป็นไรอ่ะ
จ่ายเปล่า
ฉันมาทำ
เฮ้ยไม่พูดอย่างนี้
เดี๋ยวพี่ไง ไปแล้วดีกว่าได้ไหม พี่น็อตหนูงงเหมือนพี่แหละใช่ อะไรแก้เขินเหรอ แปลกๆนะ ตอนนี้กี่โมงอ่ะตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้เวลา
โอ้นี่ สองทุ่มครึ่งแล้วเหรอ
ไปดูละครกันเถอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงจะไปแล้วดีกว่าครับ
Why not is so beautiful Why are you so beautiful
ขอบคุณครับ
Why are you so beautiful because of collagen
ดื่มน้ำ อ๋อต้องไม่ได้ครับ ไปแล้วดีกว่า
บอกทุกคนทุกคนเดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์แล้วทุกคนจะปิดไลฟ์แล้วบ๊ายบาย
ไป
อ้าว
เขาไปฉี่กันไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราไปอาจจะไปไลฟ์เครื่องคนอื่น ไหมมีใครอยากจะเครื่องไหน
โอเคเดี๋ยวว่ากัน
แบตหมดแบตหมดกันหมดเลยเพราะว่าถ่ายรูปไปเยอะ
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยว
อาจจะ maybe นะ maybe
อาจจะเครื่องต้า
ถ้าหาที่
อาจจะเครื่องต้าหรือว่าอาจจะเครื่องใครเพราะว่าแบตหมดแล้วครับ ไว้ see you บ๊ายบายต่อ ผง
ผงว่ะเอาดีๆเอาดีๆ เรียกว่าไงนะ
ปงปง
ปงปง
ปงปง มึงเรียกกูว่าตงได้เลยทำไมกูปงปงไม่ได้
วันดีจ้ะหนูๆน้องๆ
Good night.